สวัสดีครับ ผมชื่อนนท์อายุ 20 ต้นๆแล้ว อยู่กับแม่ที่บ้านไม้หลังเล็กๆในชนบท แม่ของผมมีชื่อว่าแม่ดาครับ แกเป็นคนอ่อนโยน อดทน และมีหัวใจที่กว้าง เหมือนท้องทุ่งนาเลยครับ หนึ่งในสิ่งที่ทำให้ผมต่างจากเพื่อนๆ นั่นก็คือ แม่ผมเองครับ แม่ผมนั้นเป็นคนที่ติดสัตว์มากๆ หรือพูดง่ายๆ คือรักและผูกพันกับสัตว์ทุกชนิดมากเลยครับ ตั้งแต่หมา แมว ไก่ นก จนกระทั่งสัตว์จรจัดที่คนอื่นไม่สนใจนำไปเลี้ยง ชาวบ้านต่างก็ล่ำลือว่าแม่ของผมนั้นมีจิตใจดีที่เมตตาต่อสัตว์มากๆ บางคนไม่สามารถเลี้ยงสัตว์เองได้ ก็นำสัตว์มาฝากให้แม่ผมเลี้ยงไว้แทนครับ ในทุกเช้าๆ แม่จะตื่นก่อนผมครับ หรือก่อนใครบางคนในหมู่บ้าน ก่อนพระอาทิตย์นั้นจะขึ้น เพื่อทำอาหารให้กับหมาแมว10 กว่าตัวในบ้านก่อนครับ ถึงจะมาดูแลผมและเตรียมของให้ผมนั้นไปขายที่ตลาดในวันหยุดครับ วันธรรมดาผมก็ทำงานในโรงงาน วันหยุดผมก็รับงานอดิเรก จากพืชผักที่แม่ปลูกไว้ในบริเวณบ้าน พอที่จะขายในวันหยุดได้ครับ ผมโตมากับเสียงหมาเห่า เสียงแมวร้อง และกลิ่นหญ้าแห้งทำให้ผมเองก็รักสัตว์ตามแม่ไปโดยไม่รู้ตัวเหมือนกันครับ บางครั้งผมก็หงุดหงิด เพราะต้องช่วยแม่เก็บกวาดล้างถ้วยข้าวของสัตว์ต่างๆ แต่พอเห็นแม่ยิ้ม เวลาเห็นสัตว์ต่างๆเข้ามาอ้อนแม่ ผมก็รู้สึกว่ามันมีคุณค่าบางอย่าง ที่ทำให้คนอื่นอาจมองไม่เห็น ค่าของแม่ที่เคยทุ่มเทให้กับสัตว์ แม่เคยบอกผมว่า พวกสัตว์เหล่านี้ไม่มีใครเลี้ยงดูนะลูก เราก็เป็นบ้านที่อบอุ่นให้กับพวกเขา เราจะได้บุญเยอะๆยังไงล่ะลูก ประโยคนั้นฝังในใจผม จนมาถึงทุกวันนี้ครับ วันหนึ่ง ผมเจอลูกหมาตัวเล็กๆ ที่โดนทิ้งอยู่ข้างถนน พอผมอุ้มกลับมาบ้าน แม่ก็ยิ้มทั้งน้ำตาแล้วพูดเบาๆว่า แม่ดีใจนะ ที่ลูกเห็นคุณค่าชีวิต สัตว์เล็กๆเหล่านี้ แบบแม่เหมือนกันน่ะ ตั้งแต่วันนั้นมา เราสองคนแม่ลูกก็ช่วยกันเลี้ยงสัตว์จรจัดมากขึ้นครับ และใช้เวลาร่วมกันทำคอกทำบ้านเล็กๆสำหรับพวกเขา แม้นชีวิตเราสองคนแม่ลูกจะไม่ได้ร่ำรวย แต่บ้านของเรากลับเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ เสียงสัตว์ และความอบอุ่น ในทุกๆวัน ทุกวันนี้ผมเริ่มเข้าใจว่าความรักของแม่ที่มีต่อสัตว์ไม่ใช่แค่ความชอบอย่างเดียวนะครับ แต่เป็นการสอนให้ผมได้รู้จักความเมตตา ความอดทน และความรับผิดชอบ จากสิ่งอื่นๆ นอกจากงานของผมแล้ว ผม ก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับ นิสัยของสัตว์ในแต่ละตัวด้วยครับ หลังเลิกงานวันนั้น ผมเดินกลับบ้าน ไม้เก่าๆเหมือนเดิมทุกวันครับ แต่เสียงหมาแมวที่ดังแทรกมาจากในห้องทำให้ผมนั้นรู้สึกแปลกๆ พอเปิดประตูเข้าไป ภาพที่ผมเห็นนั่นก็คือทำให้ผมใจหายเลยครับ แม่ดานั่งพับเพียบอยู่บนพื้น อุ้มลูกหมาตัวเล็กๆในมือซ้าย อีกข้างกอดแมวสีขาวไว้แน่นๆ เหงื่อแม่ซึมออกมาตามไหล่ผม เหมือนเพิ่งผ่านการทำงานหนักมาก่อน แม่ครับ ผมเอ่ยเรียกเสียงเบา หัวใจสั่นเพราะเห็นแม่เหนื่อยจนตัวสั่นแล้ว แม่เงยหน้าขึ้นแล้วยิ้มจางๆ ลูกกลับมาแล้วเหรอ แม่กำลังเช็ดตัวให้พวกสัตว์เหล่านี้อยู่นะ เดี๋ยวก็เสร็จแล้วแหละ ผมรีบวางกระเป๋าแล้วเดินไปหาแม่ เอื้อมมือไปประคองแขนแม่ไว้ครับ แม่ครับ พักผ่อนก่อนเถอะนะ เดี๋ยวผมช่วยเองครับ ในใจผมไม่อยากให้แม่ต้องไปคลุกคลีกับสัตว์พวกนี้มากนัก เพราะกลัวว่าวันหนึ่ง แม่อาจจะไม่สบายขึ้นมาได้ครับ แต่ผมก็รู้ว่าแม่นั้นรักสัตว์พวกนี้มาก ผมจึงยอมทำตามใจตัวเอง เข้าไปช่วยแม่ทุกอย่างครับ ตั้งแต่เช็ดตัว ป้อนอาหาร จัดที่นอนให้กับหมาแมว พอเสร็จแล้วก็ช่วยแม่ล้างไม้ล้างมือ ล้างแขนเช็ดตัวจนสะอาดครับ ในคืนนั้นพอถึงเวลาเข้านอน แม่ดูเหนื่อยจนแทบเดินไม่ไหวแล้ว ผมเลยตัดสินใจยกที่นอนมาไว้ใกล้ๆเตียงของแม่ครับ เพื่อที่จะได้คอยช่วยแม่ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นในตอนกลางคืน แม่ดาผมเอนตัวลงนอนโดยมีหมาแมวตัวโปรดนอนขดอยู่ที่ปลายเตียงครับ ผมเองก็นอนอยู่ข้างๆในมุมของผม คอยมองแม่ อยู่ห่างๆ ก่อนผมจะเดินไปปิดไฟ แม่ก็หันมามองผมแล้วพูดเบาๆว่า ขอบใจนะลูก แม่ดีใจนะที่ลูกคอยช่วยเหลือแม่มาตลอดนะ ผมยิ้มตอบแม่แม้ในใจจะเป็นห่วงแค่ไหนก็ตาม แต่ก็รู้ว่าตัวเองนั้นกำลังทำให้แม่สบายใจขึ้นครับ อย่างน้อยๆในคืนนั้น และบรรยากาศในคืนนั้นก็เต็มไปด้วยความเงียบ ความอบอุ่นและเสียงหายใจของหมาแมวที่กำลังหลับสนิทอยู่ข้างๆกาย พอถึงเช้าวันถัดมาแสงแดดเช้าสาดเข้ามาทางหน้าต่าง ผมลืมตาขึ้นมาแล้วเอื้อมมือคว้านหาแม่อยู่บนเตียงครับ แต่ไม่เจอใครแล้ว มีเพียงผ้าห่มพับเรียบร้อย และหมาแมวไม่กี่ตัวนอนขดอยู่ที่ปลายเตียงแม่ครับ แม่ ผมเรียกเบาๆ แต่ไม่มีเสียงตอบกลับ ผมจึงลุกขึ้นออกจากห้อง เดินไปตามกลิ่นข้าวสุกที่ลอยมา พอถึงครัวก็เห็นภาพที่คุ้นตาแล้วครับ แม่กำลังยืนย่องๆ ตักข้าวคลุกปลาทูใส่ถ้วย แล้วเรียกหมาแมวทีละตัวให้มากินตั้งแต่เช้า โอ้โห แม่ ผมพูดพลางยิ้มจางๆ ยังไม่ให้ลูกกินข้าวไปทำงานเลยนะครับ แม่ให้ หมาแมวพวกนี้กินก่อนอีกแล้วเหรอครับ ผมหันมายิ้มให้ กับแม่ ก็หมาแมวพวกนี้หิวตั้งแต่เช้าน่ะลูก ลูกไปล้างหน้าแปรงฟันก่อน เดี๋ยวแม่จะทำให้กินใหม่นะ ผมนั่งลงมองแม่ตักอาหารให้กับหมาแมวทีละตัว ความรู้สึกในใจมันปนกันไปหมดเลยครับในตอนนั้น ผมทั้งสงสารแม่ ทั้งรักทั้งห่วง แม่ก็อายุมากขึ้นทุกวันทุกวันแล้ว แต่ยังคงทำทุกอย่างเองโดยไม่บ่นสักคำเลย และไม่กลัวว่าตัวเองนั้นจะติดเชื้อจากพวกหมาแมวนี้เลยครับ ในอีกใจหนึ่งผมก็คิดว่า ถ้าเราหาบ้านใหม่ให้หมาบางตัวได้ แม่ก็คงจะเหนื่อยน้อยลง แต่พอเห็นแม่ก้มหน้าก้มตาจัดอาหารให้พวกหมาแมวเหล่านั้น ด้วยความที่แม่นั้นมีใจรักอยู่แล้ว แววตาของแม่ดูอ่อนโยนมากๆ ความคิดนั้น ผมก็ชะงักไปทันทีเลยครับ ผมเดินเข้าไปนั่งข้างๆแม่แล้วพูดเบาๆว่า แม่วันหลังให้ผมช่วยหาคนเลี้ยงหมาพวกนี้ต่อมือจากแม่ เป็นบางตัวดีไหมครับ แม่จะได้เบาแรงขึ้นน่ะ แม่เงยหน้าขึ้น หยุดมือเล็กน้อยแล้วยิ้มบางๆให้กับผมครับ ถ้าเขาได้บ้านที่ดีจริงๆ แม่ก็ยินดีนะลูก แต่ต้องดูให้แน่ใจว่าเขา จะไม่ทำให้หมาพวกนี้ลำบากกว่าเดิมนะ ผมพยักหน้าหัวใจโล่งขึ้นนิดหน่อย ที่แม่นั้นไม่ปฏิเสธผมครับ ผมรู้ว่าต่อจากนี้คงต้องค่อยๆทำให้แม่นั้นสบายขึ้น โดยไม่ส่งผลกระทบต่อความรู้สึกของแม่ที่เคยรักหมาเหล่านี้ และทำให้แม่นั้นมีความรู้สึกดีและมีความสุขขึ้นมากกว่านี้ให้ได้ครับ ในเช้าวันนั้นผมเลยนั่งช่วยแม่ตักอาหารให้กับหมาแมวทีละถ้วยทีละถ้วย แม้จะยังไม่ได้กินข้าวก่อนหมาเหล่านี้ก็ตาม แต่ผมกลับรู้สึกอิ่มในใจอย่างบอกไม่ถูกเลยครับ ความสุขเล็กๆน้อยๆของแม่แล้วก็ผม หลังจากที่ผมนั้นพูดกับแม่ ในเรื่องหาบ้านใหม่ให้กับหมาแมวบางตัว เพื่อเบาแรงแม่ แม่ก็ยิ้มบางๆ แล้ววางถ้วยข้าวของน้องหมาลง หันมาตักข้าวใส่จานให้กับผมอย่างเร่งรีบ ลูกกินข้าวก่อนนะ เดี๋ยวไปทำงานไม่ทัน เสียงแม่ฟังดูชื่นหูมากกว่าเดิมครับ ผมนั่งลงที่โต๊ะไม้เก่าๆ มองดูแม่เดินไปเดินมา จัดจานน้ำพริก ผักลวกเล็กๆ มาให้เหมือนทุกวัน สีหน้าแม่ดูสดใสขึ้นจนผมนั้นสังเกตเห็นได้ ผมเลยพูดแย่ๆแม่ว่า แม่ดูมีความสุขดีนะครับ แม่หัวเราะเบาๆ ก็มีลูกเข้าใจนี่นา แม่เลยไม่เครียดน่ะ ผมหยิบช้อนขึ้นมา กินข้าว สายตายังมองไปที่แม่ซึ่งกำลังเช็ดถ้วยหมาแมวอยู่ต่อหน้าผมครับ ภาพนั้นทำให้ผมนั้นรู้สึกทั้งรักและเคารพแม่มากๆ ความรู้สึกที่เคยคิดว่าอยากจะให้แม่หยุดเลี้ยงสัตว์เหล่านี้ ก็แปรเปลี่ยนไป เป็นอยากจะช่วยแม่ให้มากขึ้นแทนครับ ผมหันไปพูดกับแม่อีกที แม่ครับ ผมจะพยายามรักหมาแมวของแม่ให้เหมือนที่แม่ทำนะครับ เพราะผมรู้ว่ามันสำคัญกับแม่มากแค่ไหน แม่หันมายิ้มกว้างจนตาหยี แค่นี้แม่ก็สบายใจแล้วลูก ที่แม่ได้ยินว่าลูกน่ะ ก็รักสัตว์ รักหมาพวกนี้เหมือนกันกับแม่น่ะ เช้าวันนั้นแม้นผมจะรีบไปทำงาน แต่ในใจกลับรู้สึกอิ่มเอม เหมือนได้เรียนรู้ความหมายของคำว่ารัก อีกแบบหนึ่งครับ รักที่ไม่ใช่แค่กับคน แต่เป็นรักที่กว้างออกไปถึงสิ่งมีชีวิตเล็กๆอยู่รอบตัวเรา ผมถามใจตัวเองอยู่เสมอ และพยายามทำตัวเข้าใจแม่ จนมาถึงทุกวันนี้ ผมก็พยายาม จะนำความรู้ใหม่ๆที่แม่สอน นำไปเรียนรู้ ค้นหานิสัยของหมาเหล่านี้ทุกๆตัว แม่จะได้สบายใจขึ้นครับ เมื่อผมพร้อมที่จะไปทำงานในช่วงเช้าในวันนั้น ผมก็ขับรถมอเตอร์ไซค์ออกไป จนถึงโรงงาน ผมเดินเข้าที่โรงงานของผม เสียงเครื่องจักรในโรงงานดังขึ้นเป็นจังหวะอย่างสม่ำเสมอ ผมกำลังยกของตามหน้าที่ แต่สมองผมกลับไม่อยู่กับงานอยู่ตรงหน้าครับ มันย้อนกลับไปถึงเช้าตรู่ที่บ้านผม เห็นแม่ก้มหน้าก้มตาป้อนข้าวป้อนนม ให้กับน้องหมาตัวเล็กๆอยู่ที่บ้าน ใบหน้าของแม่เต็มไปด้วยรอยยิ้มบางๆที่ผมคุ้นตา ภาพของแม่เหล่านั้นผุดขึ้นมาทำให้ผมเผลอยิ้มตามกลางโรงงาน ทั้งที่เหงื่อไหลไคลย้อย เต็มใบหน้าผมอยู่เลยครับ ผมรู้สึกอุ่นใจ อุ่นในอกเหมือนมีแสงอ่อนๆส่องเข้ามา กลางวันอันหนักหน่วง ในใจผมเลยครับ ผมคิดในใจว่า แม่เป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยนจริงๆ ให้ความรักแบบไม่มีเงื่อนไข ไม่ใช่แค่มีความรักให้กับผมอย่างเดียว แต่มีความรักให้กับสัตว์ทุกตัวที่แม่ได้นำเก็บมาเลี้ยงด้วย ยิ่งผมคิดในตอนนั้น ผมก็ยิ่งซึ้งใจแม่ครับ ที่ผ่านมาแม่รักและดูแลผมมาโดยตลอด ไม่เคยตั้งเงื่อนไขอะไรเลย เหมือนกับที่แม่ทำกับสัตว์เหล่านั้น มันทำให้ผมเรียนรู้ความหมายของคำว่ารักแท้ ที่ไม่ต้องแลกเปลี่ยน ไม่ต้องคาดหวังอะไรจากใครครับ ผมเงยหน้าขึ้น มองไปนอกหน้าต่างโรงงาน แม้จะเห็นแค่ฟ้าสีจางๆ แต่ในหัวของผมกลับเห็นบ้านไม้หลังเล็กๆ ที่เห็นแม่นั้นกำลังยิ้มให้อยู่ เห็นหมาแมวของแม่วิ่งเล่นรอบๆบ้าน ภาพนั้นช่วยทำให้ผมนั้นมีแรงทำงานต่อไปได้ครับ ผมบอกกับตัวเองในใจเสมอว่า ผมรักแม่มากที่สุดเลยครับ และผมจะพยายามทำให้แม่นั้นสบายขึ้นให้ได้ ให้แม่นั้นได้ทำในสิ่งที่แม่รักไปนานๆครับ ผมยิ้มออกมาเล็กน้อยอีกครั้งก่อนจะหันกลับไปทำงานต่อ เสียงเครื่องจักรยังดังเหมือนเดิมครับ แต่หัวใจผมกลับเต็มไปด้วยความอบอุ่น เมื่อถึงเวลาเลิกงานกลับบ้านยามเย็น เสียงเครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์คันเก่าของผม ก็ดังขึ้น ผมขี่ไปตามถนนลูกรัง กลิ่นลมเย็นยามเย็น พัดเข้ามา ผมเร่งเครื่องด้วยใจที่คิดถึงบ้านมากครับ คิดถึงแม่ คิดถึงบ้านหลังหนึ่งที่แม่ของผมกำลังทำงานตลอดทั้งวัน หลังจากที่ผมได้ทำงานมาตลอดทั้งวันแล้ว พอผมเลี้ยวเข้าประตูบ้านหลังเล็กๆของแม่ ภาพที่เห็นก็เหมือนทุกวันครับ แม่ดากำลังนั่งยองๆอยู่ข้างชามข้าวหมา ตักข้าวคลุกเนื้อให้กับพวกเขาทีละถ้วยละถ้วย หมาวิ่งวนรอบตัวแม่ ด้วยหางที่ส่ายไปมา ผมดับเครื่องรถแล้วนั่งมองอยู่สักพักหนึ่ง โดยไม่เข้าไปขัดจังหวะของแม่ ภาพแม่กับหมาแมว ในตอนเย็นมันสวยกว่าอะไรทั้งหมดในบ้านครับ มันเป็นภาพของความเมตตา ความอดทน และความรักแท้ ความรักแท้ที่แม่มีให้นั่นเองครับ แม่เงยหน้าขึ้น เห็นผมก็ยิ่งยิ้มกว้าง อ้าว เลิกงานมาแล้วเหรอลูก เสียงแม่ทำให้ผมนั้นยิ้มตอบกลับ ทั้งที่เหงื่อยังชุ่มตัว ผมเดินเข้าไปใกล้ๆแม่แล้ววางกระเป๋าลง แล้วก็ก้าวเข้าไปอยู่ข้างหลังแม่ กอดแม่จากทางด้านหลังเบาๆ แม่ครับ ผมตอบเสียงเบา ผมกลับมาแล้วครับ แม่หัวเราะเบาๆ เอียงหัวมาพิงแขนผม เหนื่อยไหมล่ะลูก ไม่เหนื่อยเลยครับแม่ พอได้เห็นแม่ ยิ้มได้แบบนี้ผมก็หายเหนื่อยแล้วครับ ผมกอดแม่แน่นขึ้นอีกนิด ความซาบซึ้งเอ่อขึ้นมาในอกผม จิตใจของแม่ที่มีเมตตาต่อสัตว์ทุกตัว และยังดูแลลูกชายคนนี้อย่างดีมาตลอด มันทำให้ผมอยากเป็นคนที่ดีของแม่ และอยากจะทำเพื่อแม่ขึ้นเรื่อยๆครับ เสียงหมาเห่าเบาๆอยู่รอบๆตัวเรา ลมยามเย็นพัดเข้ามา บ้านหลังเล็กๆของเราดูอบอุ่นมากกว่าที่เคยครับ ผมชอบในเวลาที่เสียงหมาเห่า มองดูผมกับแม่กอดกัน ผมรู้สึกมีความสุขอย่างบอกไม่ถูกครับ เหมือนหมาเหล่านี้เข้าใจกับคำว่ารักที่แม่มีต่อลูกครับ สวัสดีครับผม